สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะการ preview ตัวของ ultraman geed ร่าง Galaxy Rising นะครับ ก็เป็น s.h.figuarts ในตัวของ ultraman Z อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้ประกาศข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆของผมก่อนเลยนะครับ ที่มีการบอกข้อมูลของตัว ultraman geed มาให้ผมได้ทราบว่าตอนนี้ จีดนะฮะได้มีการลงตัวของข้อมูลแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มีการแจ้งข้อมูลนะครับ รวมถึงสำหรับใครที่รอคลิปรีวิวนะครับ ก็ต้องขอกล่าวนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยติดปัญหาเรื่องงานนะครับ งานช่วงนี้มันเยอะมากจนผมไม่ได้มาทำรีวิวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่าของผมมีไหมก็บอกว่ามีนะครับ เพราะว่าจีดไม่ใช่กิงกะโซเดียมเนี่ยตอนนี้ของผมมาละนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปรับนะฮะก็เลยยังไม่ได้มีเวลามา รีวิวนะครับ ซึ่งถ้าผมเคลียร์งานหมดเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะรีบมาทำรีวิวให้แล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปชมข้อมูลของตัว ultraman geed กันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอเรียกจีดเฉยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมนำมา preview ในเว็บของทาง pbandai.jp เช่นเคยนะครับ โอเคนะฮะเราก็ไปดูข้อมูลของจีดกันเลยดีกว่านะครับ ของทั้งหมดที่ตัวจีดมีนะครับ ก็จะมีตัวของ body นะฮะ มีตัวของมือมาให้เปลี่ยนนะครับ4แบบนะฮะ แล้วก็ ขออภัยนะฮะ มีตัวของ Color Timer ให้เปลี่ยนเช่นเคยนะฮะ เป็นของแถม iconic นะครับ ขาดไม่ได้สำหรับไลน์อุลตร้าแมนนะฮะ ซึ่งถ้ามองของแถมหลักๆของเขาเนี่ยจะมีแค่ 2 อย่างคือมือแล้วก็ตัวของ Color Timer นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรเลยกับพวกของ ultraman ที่เป็น ultraman สายตัวพิเศษก่อนๆนะ ก็จะมีแถมอยู่แค่นี้แหละนะครับ 3-4 ชิ้น หรือประมาณ 2-4 ชิ้นแหละนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ bonus part สำหรับ ซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมีส่วนของ Z Land Arrow นะครับ แล้วก็ Ultraman Z Alpha 8 Department with ซ้ายกับขวานะครับ ขออ่านภาษาไทยนะ ก็คือมีมือเปลี่ยนสับจับ Ultraman และ Z Land Arrow ซ้ายขวามาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้านับรวมของแถมของตัวจี๊ดเนี่ย ของแถมเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ชิ้น 4 ชิ้นสินะครับขอไว้ไม่รวมตัวนะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ซึ่งก็ถ้าถามว่ามันเยอะไหมก็ตัวนี้ค่อนข้างจะ เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเรานับรวม bonus part ด้วยนะครับ แต่ถ้านับรวมตัวโดดๆอ่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยไปเลยนะครับสำหรับใครที่มีมุมมองอย่างนี้นะ ถ้าผมเนี่ยมองว่าก็โอเคมันไม่ได้แย่นะครับ ก็ของแถมซีรีส์นี้มันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ทำใจ นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนสูงนะครับ อยู่ที่ 150มิลลิเมตรนะครับ วัสดุเป็น PVS แล้วก็ PVC เช่นเคยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของทั้งหมดของตัวแมนจี๊ดนะครับ ไม่เยอะไม่มากเกินไปนะครับ อ่ะนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวของ ultraman geed เนี่ยนะครับจะวางขายในเดือน 7 ปีนี้นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 7,804 7,000 ขออภัยนะขออ่านใหม่นะ 7,480 เยนนะครับตีเป็นเงินไทยที่2กลางๆนะครับถึง3ต้นๆนะครับประมาณนั้น นะครับไม่เยอะแล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราขอจะมาดูภาพ action ต่างๆของตัวจี๊ดกันนะแต่ผมไม่ขอดูในนี้นะเพราะว่าในนี้มันมีรูปที่ไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรูปของ ตัวนี้นะครับคือเป็นทาง tamashination box.jp แทนนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็ <coughs> รูปนี้ นะครับก็เป็นรูปที่เรามาดูดวงตานะดวงตาของตัวนี้นะฮะหรือว่าส่วนหัวของจี๊ดเนี่ย ร่างนี้เนี่ยเหมือนเขาเป็นการนำตัวของร่าง Primitive มาย้อมนะครับซึ่งดวงตาเนี่ยเหมือนมีการ paint ให้ดูเข้มขึ้นนะครับแต่เวลาของจริงออกมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้มแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็อยากให้มันเข้มอย่างนี้นะครับไม่อยากให้มันเสียดายไปเลยนะครับเอ้ยไม่อยากให้มันซีดขออภัยไม่อยากให้มันซีดนะครับอ่ะ <coughs> แล้วก็ตัว body นะฮะก็มีพวก detail เกราะอะไรที่เขาปั้นมาได้ดีนะครับมีพวกการปั้นความคมของเกราะ มุมเหลี่ยมของเกราะอะไรต่างๆเขาก็ปั้นได้ดีนะครับซึ่งเกราะเนี่ยเรื่อง body เนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยให้ผ่านเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเกราะเขาเนี่ยมีการ detail มาหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการปั้นพวกความคมความเหลี่ยมมุมปั้นมุมแหลมต่างๆตัวนี้ผมให้ผ่านเลยเขาปั้นได้สวยมากนะครับ นะเกราะเนี่ยให้ผ่านเลยนะครับ body เนี่ยผมให้ผ่านนะฮะไม่แย่เลยนะสวยมากนะฮะสำหรับตัวของ body นะครับ นี่มาดูกันชัดๆนะฮะนี่ ความคมนะของเกาะส่วนลำตัวนะครับของเกาะส่วนอกส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมีความคมความแหลมมาหมดเลยนะครับซึ่งก็แสดงได้ว่าพวกงานปั้นเก็บ detail พวกเนี้ย1:12เนี่ยผมว่าสไตล์ ultraman นะพวกจีเนี่ยก็ยังดูโอเคอยู่นะครับแต่ส่วนของขาเนี่ยขานี่ผมไม่มั่นใจว่าขาเนี่ยย้อมมาจากตัวของพี่จาบานหรือเปล่านะครับเพราะตัวเนี้ยมันเหมือนของจาบานมากนะครับน่าจะไปย้อมมาจากตัวจาบานนะครับแต่ว่าส่วนตั้งแต่ช่อนท่อนบนขึ้นไปเนี่ย เขาเป็นการปั้นใหม่หมดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับตัวนี้ไม่แย่นะฮะ ยกเว้นขานะขาเนี่ยเดาว่าย้อมมาจากจาบานชัวร์นะครับ <coughs> โอเคนะประมาณนี้นะฮะ ภาพ action ต่างๆนะครับ <coughs> ภาพนี้นะฮะก็ <coughs> ภาพนี้นะฮะก็จะเป็นมือใน1ใน4มือที่ผมบอกไปนะครับคือมือเนี่ยมีเปลี่ยน4แบบนะครับซึ่งในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นมือถือสำหรับมืออุปกรณ์ก็คือมือถือตัวของ Z Riser นะครับของตัว ultraman geed นะครับที่เอาไว้ถือเป็นอาวุธที่เขาได้ซึ่ง Z Riser เนี่ยก็มากับตัวของ จาบานนะครับสำหรับใครที่ยังไม่สั่งก็ให้รีบสั่งซะนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ Z Riser ให้จีดถือเท่ๆอย่างนี้นะครับ และนี่คือรูปโปรโมทของเขาอีกรูปหนึ่งนะครับคือรูปที่ตัวของ Z เนี่ยได้จับตัวของ Z Lance Arrow นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แถมให้กับตัวของ ultraman geed ร่างGalaxy Phoenix Galaxy Rising นะครับตัวนี้นะครับซึ่งพอเรามาดู detail ของหอกเนี่ยผมมองว่า detail ของหอกเนี่ยค่อนข้างทำได้เหมือนนะครับแล้วก็ลงได้สวยมากนะครับก็ มีพวกอะไรนะร่องรอยต่างๆเหมือนพวก Slugger ของเซโร่นะครับแล้วก็พวกอะไรที่เหมือนกับอาวุธต่างๆของตัวของ ultraman โอบร่าง Hurricane Slasher นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ออกนะครับตัวเนี้ยตัวหอกเนี่ยผมมองว่า detail มันครบตามซีรีส์เลยนะฮะไม่มีจุดไหนขาดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกกลมๆตรงกลางเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะลงได้ครบไหมนะฮะเดี๋ยวตอนของเรามาเนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีนะแต่ผมก็เชื่อใจพวกเรื่องอาวุธของบันไดว่าบันไดจะทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยอาวุธเนี่ยตัว Z Lance Arrow เนี่ยสวยมากนะครับ นี่ ยืนคู่กันอย่างเท่นะฮะสำหรับ2ตัวนี้ควรจะยืนคู่กันมากนะฮะพอยืนคู่กันเนี่ยผมบอกว่า ถูกใจ ultraman สายเกราะมากนะครับแบบเกราะเพียบเลยนะฮะถูกใจสุดๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ preview ตัวของ Ultraman Geed Galaxy Rising นะครับ ก็ต้องพูดเลยว่าตัวของ Ultraman Geed Galaxy Rising เนี่ยเป็นร่างที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี detail ที่สวยงามนะเพราะว่า detail เกราะอะไรพวกเขาจะปั้นออกมาใหม่ได้สวยที่สุดนะครับตัวนี้เนี่ยผมเลยให้ เรื่องของ detail เรื่องของสีนะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยตัวนี้ให้ผ่านเลยนะครับนะฮะส่วน 2 เรื่องที่ผมขอตัดกับตัวนี้เลยคือของแถมเช่นเคยนะของแถมเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของดวงตานะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวจี๊ดเนี่ยเวลาที่ของออกมาจริงๆเนี่ยตาเขาจะซีดไหมนะครับแต่ถ้าตาซีดเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนี้ที่น่าเสียใจนะครับโอเคนะครับก็ขอจบการพรีวิวกันเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Ultraman Geed Galaxy Rising นะครับซึ่งสำหรับใครที่ชมวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ